เอามาอีนางนาคใจ อีนางนาคน้อยไว้อยู่วันนี้อีนางนาคน้อยไปไหน อีนางนาคน้อยไปไหว้พ่อ <laughs> อีนางนาคไหนไหว้มาแล้วหรือยัง
จะปัว
ยังไม่ไปพ่อจะไปถามผู้ธุระว่าท่าน
ยังบ่ทันได้ไปวัด
3 ทุ่มเด้อ
ระวังผีหลอกนะ ไม่มองไม่มองปู่ตา ไม่วันปู่ตาไม่วันปู่ที่ผาขาว มือนี้เป็นวันหยังมือนี้เป็นวันที่5 ธันวาวันพ่อแห่งชาตินะลูกเนาะ
5 ธันวาปู่
เป็นวันพ่อแห่งชาตินะลูกวันพ่อพ่อก็ไหว้ได้คือเก่า ไหว้พ่อไหว้แม่สักการะบูชา ได้หมดทุกผู้ทุกคนนะลูกเราว่าจำเป็นเรื่อง วันพระวันศีลหรอก วันแม่ว่ากันไหว้แม่มือเดียววันพ่อก็ไหว้พ่อมือเดียว ไหว้พ่อหยังพ่อมีเงินจัก500บ่ พ่อได้ไปเติมน้ำมันเมื่อบ้านอะไรนี่ ไหว้พ่อ มารัก คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์พระบุญบุญบุญคุณพระบุญเรา ต้องสักการะบูชา พ่อแม่เขาลูก ก็จะได้เกิดเป็นข้องกับมันพ่อแม่แม่มันแบบ เพื่อจะเลี้ยงมากผ้าไง ผู้รักคนกับปากหนักปากเปียกเลย เลี้ยงมากแล้วยังว่าคำว่าคุ้มได้เลี้ยงมากแล้วว่าเถียงพอเถียงแม่ เก่งก็พอก็ไม่ผลสุดท้ายก็ไปไม่รอด ไปว่ารอดคือเก่า คนลุยบุญลุยคุณพ่อแม่คุณครูบาอาจารย์ ไปไม่รอด สูงเพียงฝ่ากระตอกว่าเพียงเด่นคือเก่าแล้วลูกเราเพราะฉะนั้นคิดดีทำดีก่อนพ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ ให้ลูกหลาน กราบไหว้พ่อแม่ให้ความเคารพบูชา หาให้พ่อให้แม่ดูพ่อแม่กิน ย่ามคนมีชีวิตอยู่ย่ามตายไป ไปเอิ้นเอาข้าโล่งพ่อเอ้ยมากินข้าวรอผู้ขาหาข้าวเขาให้ได้ ไม่แต่หมดไม่แต่แม่มาเรียกกิน กิ๊กบินด้านจักไปดูใช้เรือตะรังอะไรบินด้านนะลูกเนาะ นั่นแหละพ่อทำงานพ่อแม่เฮายังมีชีวิตอยู่ก่อนที่มันจะช้าเกินไป เฮาจงทำความดีคิดเห็นเกินนะลูกเนาะถามข่าวถามข้าวอีพ่ออีแม่ได้กินข้าวกลางหลังเนาะ ไม่น่าดูน่ากินนะเนาะ อย่าปล่อยให้พ่อแม่ลำบากแล้วลูกเนาะอย่าปล่อยให้พ่อแม่ นั่งน้ำตาไหลรอคอยลูก รอคอยความหวังจากลูก ผู้ไปหาเงินหาข้ามข้ามไก่ พ่อแม่ทงเสียให้ลูกยันเป็นเจ้าเป็นนาย ผลสุดท้าย แต่ว่าเคยตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ ไปเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวแต่ของพ้นเท่าไหร่กรรมมันเราถนอมกรรมลูก เฮาได้ลูกได้เต่ามาลูกเต่ากับว่าคำว่าคุณคือกัน มันเป็นจังสันเพราะว่า กรรมมันเราถนอมกรรมทุกสิ่งทุกอย่างไม่พลาดสิ่งนี้มากแล้วลูกเด้อ เพราะฉะนั้นตราบใดที่พ่อแม่เฮายังมีชีวิตอยู่ ถามฉันรักทุกทุกหญิงไปลูกว่ามันว่าอย่างไรแต่มุ่งแต่มั่งพ่อแม่บ้าง ปานใดที่ตายเนาะ ตายว่ากูกาแฟว่าฉัน เมื่อกรรมเมื่อเว้นกูถึงได้ขายขายขายมา พ่อแม่เฮ็ดไว้ทางไว้ เป็นบารมีพ่อแม่ไว้ลูก ทางไว้ให้ลูกทำมาหากินพ้นสุดท้ายพ่อแม่ตายนี้จ้ะ เอาไปขายมั้งพ้นสุดท้ายได้ขอท่านกิน ผู้รักคนว่ามีเฮียนท่านหวานทองอยู่ เพราะความคิดผิด เพราะความบ่ยับยั้งชั่งใจตะของบ่หูจักบาปบุญคุณโทษบ่หูจักคุณครูบาอาจารย์บ่หูจักคุณพ่อคุณแม่ ว่าแต่เจ้าของสิห่างสิมีไปได้เห็นพ่อแม่ป่วยก็ขี้เหยียดขี้ง่ายบ่อยากจับอยากไหว นั่นน่ะจำไว้เป็นบทเรียนไว้ลูกเด้อจำไว้เป็นคติสอนใจให้ลูกหลานคิดได้ทำได้ลูก ผู้ใดเกิดมาไงลูกยังว่าหูจักคุณพ่อคุณแม่ ปฏิบัติซะลูกยังบ่สายเกินไปยังพ่อแม่ยังไม่ชีวิตอยู่แล้วลูกเด้อยังพันเราเป็นหัวอ้อมวัด เพราะฉะนั้น หักพ่อหักแม่ให้กำลังใจพ่อแม่ก่อนแล้วลูกเด้อ ชั่วพอถืออย่างเฮาว่าชั่วพอถือผ้าเฮาไงมันว่ามันธรรมดาเด้อชั่วเฮาถือว่าโอเค
โอเค
ชั่วเฮาถือว่าตั้งแต่ชั่วเฮาถือว่า yes
อืม
no one two คอ พวกน่ะชั่วถือว่าอะไรเด้อบ่แม่นว่า two ที่พ่อ
วันทูข้อบ่ปู่
one two คอว่า one two คออ้าว โอเค ว่าแต่กี่เฮายังเว้าบ่ได้เว้ยไงขึ้นว่าเฮายังว่าบ่ได้ การยอมน้ำเงินพ่อแม่โชว์เฮารำเฮาเรียนมีวิชาติดตัวเฮ็ดให้เฮารู้ภาษาเฮ็ดให้เฮารู้ได้แล้วถูกต้องเพราะฉะนั้น จงประมาณตัวเอง ให้ดีให้ถูกต้อง ว่าล่ะเป็นคติสอนใจ สอนใจลูกหลาน คิดดีทำดี ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ก่อนสิตกนรกหมกไหม พากันทางความดีไว้ ขั้นบ่ถางมันกับบ่ได้เลยลูกผู้ใดถางผู้นั้นได้ เกี่ยวกับการกินการทานคือกัน เกี่ยวกับการกินการทาน ทำเฮาถือทางไว้แล้วลูกเด้อ ร่างแบบ ก็คือเป็นกุศลเฮาผลได้บุญที่เฮาสร้างเฮาก่อ5 บาท 10 บาทหอยแข็งกันไปลูก องค์ปู่ที่ผาขาวของเฮา อยากให้ลูกร้านสร้างบุญสร้างกุศลผลรับบุญ ให้ได้เกิดปัญญา บ่ขารั่นพันแท่งกันลูก บ่อาฆาตมาตร้ายกัน ฮู้จักแบ่งปันกันแล้วลูกเรา เพราะฉะนั้น จงพยายาม สร้างความดี ทำใจฝึกจิตให้ได้ แยกแยะผิดชอบชั่วดี ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากเฮาแล้วลูกบ่ได้เกิดจากคนอื่นได้ เฮาทำดีปฏิบัติดี บารมีเฮาจังสิเกิดแล้วลูกเรา ว่ามันอยู่ซื่อๆกูรวยกูมีเงินพยายาม ไม่ทำอะไรกูอยากอะไรกูโทรสั่งได้ บ่เคยถามความดีบ่เคยกินบ่เคยทาน เพิ่นพาไปวัดพาไปว่า พ่อแม่ตายไป เพิ่นถือมูลมั่งไว้ให้ขายมูลมั่งกินมั้งวัดว่าบ่เคยไป อาหารการกินบ่เคยไปถวายพระ ไม่ยอมเสียสละให้ใคร กูมีแหละกูว่าทุกข์ กูไม่มีวันทุกข์เด็ดขาด มูลกูร้ายเป็นร้อยร้อยไร่ หุ่น เบ้าไปจังสันให้คน ห้าเหมือจังหูจักคุณครูบาอาจารย์ห้าเหมือจังหูจักคุณพ่อแม่กราบไหว้คุณอีพ่ออีแม่เอ้ยทอยผู้ขาเมื่อบ้านเมื่อทอง เมื่อทุกสิ่งทุกอย่าง จังว่าอ่อนบ่ มันขายเกินไปแล้วลูก มันก็ รอดยากเนาะเนาะ คิดพิจารณาก่อนคิดก่อนไปต่างก่อนสิตัดสินใจ คือวันที่15จังสิบอกเสียเดียวให้มาแรงมาโต มาบอกเรามีเราไรมันได้หลายโต บอก15ลูกให้มันแรงมันโตโอ้วันที่15ให้มันแรงมันโตหูจักบ่ ได้ไปบอกหลายโตหลายโตว่าได้บอกหลายตามเวลาไม่หรอกพ่อขี้ข้านบอก พูดมากเก็บคอ มาพูดมาก พูดแต่วันที่9เท่านั้น วันที่9วันที่สำคัญที่สุด องค์ปู่ชีผาขาวเข้าบ้านเลขที่เขาอ๋อ เก็บคอโอ้พูดว่าอะไร โอ้ยว่านั่งไรเก็บคอนั่งนั่ง ปู่ชีผาขาวบอกแล้วนะ
จ้า
วันที่9ปู่เททองใช่ไหมปู่เททองจำได้ไหมอีนางนกแก้วจะมาเปิดให้จะมาเปิดให้จะมาทำพิธีให้ ปู่ทำไมถึงมีฉายาปู่เททอง
170ปู่
ปู่อะไรนะปู่เททอง
รถขนเงินมาเทลงบ้านแม่ครู70ปู่
ว่า
รถเททอง
รถเททอง
เบอร์รถ170ค่ะปู่
วันเป็นเจ้าค่ะ เมื่อฉันวันเลยคือวันที่เขา ปู่เททองจะมาทำพิธีให้ที่บ้านเลขที่ เจ็บคอ บอกว่าได้ บอกว่าได้ วันที่15ค่อยจะบอก
บ้านเลขที่
นั่น มือฉันว่างเลยเลขที่998หอปู่ที่มาขาวเลขที่998ว่าท่านได้บอกเลขได้ อันนี้เป็นเลขหอซื่อๆหอปู่ที่ผาขาวเลขที่998จัดในวันที่9 พ.ศ. 2564ปีการนี้2563ครบรอบปีรอบเดือน โอ้เขาได้ปีเดียวว่ะมันว่าแม่ อันนี้ครบรอบองค์ปู่แล้ว ที่เพิ่งได้มาอยู่หออยู่ห้องแห่งนี้สถานที่แห่งนี้บ้านเลขที่เท่าไหร่ พิจารณาดูเอง ไม่พูดเยอะเพราะว่ามันจะติดคอ นั่นแหละพิจารณาชอบมึงแล้วลูกเรา ใกล้แล้วใกล้จะถึงแล้ววันนี้ก็วันที่5แล้ว ทำพิธีให้เรียบร้อย ถามว่าปูที่ผักขาวคนขี่ร่มมาไปนั่งถือว่าร่มมา จะมาอวยพรให้ลูกให้หลาน สู้ปู่ทุกคน ให้ร่ำร่ำรวยรวย แต่เป็นปัญหา ไม่ใช่ตัวเว้ย จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นให้ลูกหลานเห็น ด้วยปาฏิหาริย์ขององค์ปู่ชีพขาว ที่มาจุติในสถานที่แห่งนี้สามเหลี่ยมทองคำ จะเปิดวันไหนจะเปิดวันไหน วันนั้นเปิดแล้วมันพลาดเองเพราะว่ามันถือปืนไปสิ ถือปืนไปขู่เขา ไปเจอชาวบ้านบ้างแค่เลย อ๋อ ทรมานจิตใจจังเลยคนสวยมาก ความสวยความงามทรมานบาดจิตบาดใจคนให้ใครคนชมพอวอ ป้าได้ดักพ่อ มันคือเป็นจังที่พ่อลูกร้านกองก้นกูจูด ยังไม่ถึงเวลาลูก ถึงเวลาแล้วพ่อให้เอง ค่อยเป็นค่อยไปด้วยบุญชิ้นท่านของเราแล้วลูกเรา
จ้า
ไม่ต้องคิด น้อยใจ ในโชคชะตาวาสนา ว่าต้องไปน้อยใจเด้อเด้อ มันยังพอถึงเวลาเฮา ถึงเวลาพอสิโชคเขาเองแต่ว่าทำรางวัลที่เก่ามีรางวัลใหญ่เด้อลูกเด้อ วันที่เก้ามีรางวัลใหญ่นะ ใครจะเป็นคนโชคดียังไงนี่มีว่ามีเด้อ คนอยู่ในบริเวณแห่งนี้มี วันที่เก้ามีเด้อเด้อ ได้รับรางวัลใหญ่เห็นไหมรางวัลที่3ก็แกล้งมาแล้วรางวัลที่4ก็แกล้งมาแล้วรางวัลที่5ก็แกล้งมาแล้ว รางวัลที่2ก็ยังแกล้งมาเลยวันนี้เรียบร้อยเห็นไหม
จ้า
พ่อพูดถูกต้องไหม งวดหน้ามีรางวัลใหญ่แท้แน่นอน คนคนนั้นจะเป็นใคร
แตงโม
โอ้ยพอเอ้ยเอากองเงาใช้ทางว่าทาง โต๊ะกองเงาใช้ฉันด้วย จะได้แข่งไหม
จ้า
ทีนี้คนได้แข่งด้วยนะ พ่อบอกค่ายตัวเดียวไปก่อนว่าทาง เพื่อถึงหัดวันที่ทิหามันถึงเมื่อก่อนบอกค่ายตัวเดียวเท่าก่อน โอเคไหมอีมังฟังก่อน
โอเคจ้ะพ่อ
บอกตัวเดียวใช่ไหม
จ้า
บอกตัวเดียวใช่ไหม เอารางวัลที่หนึ่งใช่ไหมบอกตัวเดียวใช่ไหม
เอาเลขท้ายสองตัวจ้ะ
เลขท้ายสองตัวเขาเรียกเลขท้ายสองตัวไม่ใช่รางวัลที่หนึ่ง
จ้า
เอาตัวเดียว
จ้า
ไม่ใช่สองตัวตัวเดียว เอาตัวเดียวนะลูกเนาะ เอาตัวเดียวไปเชียงสักอันต้อง
จ้า
รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก ห้ามนะ ห้ามเอาคนสวยมาอีกวัน ไม่งั้นจะเจอกับคนหล่อนะ จะบอกให้ ไม่ปราณีนะงวดนี้ แต่ว่าพ่อไม่บอกนะไม่ปราณีใครนะ9ตัวเดียว9ตัวเดียว เก็บไปคิดเป็นการว่าห้ามถามนะว่าข้างหน้าหรือข้างหลัง ห้ามคิดในใจด้วย พิจารณาเอง บอกได้แค่นี้ เป้าตัวเดียวบอก มัน เพราะว่าพอว่าท่านบอกเลยพอถือบอกว่าไม่คิด
เอาตัวเดียวเลยนะปู่
ตัวเดียวไปแล้วเก้าตัวเดียว
ครับผม
มันจังงานมันว่าหาให้
แม่นปู่
ยาวไปเอาหามันหลายเรื่องหลายมัน เก้าตัวเดียวไปแล้ว เชื่อถือหาวันที่คิดหาว่าทาง ผู้ถาผู้ข้องไอ้พอตังว่าดู เก้าตัวเดียวให้มันแล้วมันจบให้มันจบมันทิ้ง เก้าตัวเดียวให้จังไรก็ชื่อได้ ท่านถือว่าได้ไหมพอได้ไปน้ำถือว่าได้พนันกับพ่อหรือว่าเชื่อ พนันขันแข่งกับพ่อวะ ใครจะพนันกับพ่อ มาหาเฮงพนันไหม
ครับผม
พนันไหมว่าเมกา พนันกี่บาท พนันกี่บาท
90 บาทครับ
พนัน90ใช่ไหม
ครับ
อีนักกว่ากี่บาท
70 บาทปู
เออ อีนักรับเจ็บกี่บาท
65 บาทปู่
โอ้ เอาอีกแล้ว
อีก
โอ้ โอ้โอ้ แม่ดาวโตเก้า เดี๋ยวเรารวย
91 บาทปู่
91อีนางแตงโม
9 บาทหนึ่งปู่
9 บาทนึง มีหอ9 บาท
9 บาทนึง
โอ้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 
เออ
มือแปลกแปลก อีนางร่างใด
79ปู
น้ำมันกูข้านเติม91เติมแล้วรวยเติมแล้วรวย เขารวยหมดถือหมดแรงกูเป็นผู้ถูก ยังถึงมาเองกูที่ว่าท่านว่า เอ๊ะกระดองใจร้ายว่าท่านว่า เธอก็มีใครถูกไหมไม่มี โอ้ เอาอีกแล้วเพราะไม่อีกแล้วอีพอว่าค่ะ มาหาเองก็ไม่ถูก
อืม
95ป่ะปู
ไอ้นางเตวันก็ไม่ถูก เดี๋ยวเรารวย ก็ไม่ถูก อีนางแตงโม บ่ว่า
9 บาทเดียว
เออ
9 บาทเดียว
มันน่าสงสัยนะ
น่าสนใจ9 บาทเดียว
มันน่าสงสัยเอาคำที่สงสัยนั่นแหละไปตีความหมาย เพราะว่าอยากว่าอยู่นะ เห็นไหมเป็นปัญหาอีกแล้วครับท่าน มาแหละ นั่นแหละ พิจารณาดูนะ อีนางนกเกี้ย no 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 อีนางร่างใหญ่เอกเก้า no ไม่ผ่าน เดี๋ยวเรารวย เกิดขึ้น no ทักมา ว่าคือว่าจังทันเขา โน่จังไรคือโน่ มีสูตรใหม่ไหมพ่อโน่มีอยู่วะ ทำไมไม่โนไปเลย ทำไมไม่โน นั่นแหละ เป็นปัญหา แล้วจะเฉลยวันที่15อันนี้คิดเป็นการบ้านไปก่อนพลางพลางว้ายพลางพลาง
ครับ
พลางพลางพอวันที่เก่าเขาถึงว่าเราได้
อืม
รถตาดีเมื่ออื่นกับสิพ่อวอเราได้พา
เริ่มแล้วปู่มื้ออื่นนี่
เริ่มแล้วได้พอ ว่างหันว่าสินั่งนิ่งผู้ขายรถตาดีอยู่ว่าค่ะ เริ่มใจดีเราได้พอว่า เริ่มเดี๋ยวเงินได้เราได้พอว่าค่ะ
ก็ซื้อวันที่เก้าแล้วปู่
เริ่มแล้วว่า
อืมแม่นปู่ตาสั่งให้ซื้อวันที่9
ครับปู่ครับ
ก็ถือวันที่9เขาจะมีรางวัลก็ยังบอกแล้วไง
ครับ
วันที่9พอถือมืออื่นได้บ่วันที่9พอถือวันที่10ได้วันที่9ก็ยังว่า พอถือ11ได้บ่ก็ยังว่าวันที่9ผู้รักของเรา
ค่ะ แตงโมก็ได้ลงจากหอปู่ตามาแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ คลิปนี้มันยาวเนาะค่ะเนาะแตงโมขอตัดคลิปเนาะค่ะเนาะขอกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อค่ะเด้อค่ะแตงโมก็สิฟ้าวต่อคลิปให้พี่ให้น้องรับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะค่ะ คลิปต่อไปก็เป็น EP 1เนาะค่ะเนาะค่ะก็สิเป็น คลิป ปู่ ตาเขียนปริศนาให้เนาะค่ะเนาะค่ะจั่งใด FC ก็จั่งไปติดตามรับชม EP 1ของแตงโมพารวยเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะอย่าลืมเนาะค่ะเนาะค่ะ กับปู่เขียนปริศนาให้จั่งค่อยไปติดตามรับชมรับฟังคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีค่ะ